ข้าวเช้ากันกินกาแฟก็ไปไล่เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็เลย ทำให้ กาแฟสำคัญกว่าข้าวแล้วตอนนี้คือ กาแฟดอยแม่สลองชื่อก็ดัง อะไรนะรสชาติก็ดีหอมอร่อย
อันนี้ใครบอก อันนี้เป็นเสียงของใคร
ทุกคนค่ะ
อันนี้ใครบอก อันนี้ใครว่ามา แต่ยังไม่ได้บอกเลยอันนี้ใครบอกอันนี้
แล้วก็
ลูกค้าเขาบอกเนาะเขากินแล้วเขาแบบ
ใช่ค่ะ ลูกค้า ชม
เออ
ส่วนมากจะเป็น คนที่มารับซื้อก็จะเป็นพ่อค้าคนกลาง
ครับ
แล้วก็มีคนต่างชาติต่างถิ่นอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีชาก็ ชาอูหลงชาเขียวอย่างเงี้ยค่ะ
พ่อค้าคนกลางนี่เขาเลือกยังไงครับอาจารย์ไม่ค่อยมีความรู้เขามาเลือกสวนนั้นสวนนี้เขาดูอะไรทำไงเขาถึงมาหาเราเยอะเงี้ยครับ
พ่อค้าคนกลางนี่ คือเขาจะเน้นความสะอาด
อืม
แล้วก็
แล้วจะทำให้เขาดูว่าสะอาดทำไงดีเอ่ย
สะอาดนี่คือ ต้องไม่มี ฝุ่นละอองแล้วก็ ต้อง อาการไอ้อะไรนะ เวลาเราจะแช่เนี่ยต้องหมักแค่คืนเดียวหรือว่า2 คืน รสชาติมันถึงจะอร่อยค่ะ
ครับ
ค่ะถ้าหมักนานเกินไปรสชาติมันก็ไม่อร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะจบแค่นี้ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
แผนผังการออกแบบและโมเดลธุรกิจวันนี้คือชาอูหลงนะครับผม กิจกรรมหลักคือการเก็บเกี่ยวครับผม คุณค่าที่นำเสนอคือเป็นแบบสรรพคุณต่อร่างกายอะไรพวกนี้นะครับผม มันจะเป็นเหมือนสมุนไพร แบบเวลาเราไปที่อื่นไปอบสมุนไพรมันจะมีส่วนผสมของชาด้วยครับผม ช่องทางการขายก็คือหน้าร้านหรือออนไลน์เป็นพ่อค้าคนกลาง กลุ่มลูกค้าคือจะเน้นนักท่องเที่ยวครับผม เพราะว่าเวลานักท่องเที่ยวมามักจะซื้อไปแล้วก็แบบไปบอกต่อหลายๆคน
นักท่องเที่ยวที่มาซื้อเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติครับ
ส่วนมาก จะเป็นชาวไทยครับผมที่อยู่ทั่วกรุงเทพแบบเวลามาเที่ยวหน้าหนาวอะไรเงี้ยครับผม
ครับ ครับ เคยเก็บข้อมูลไหมจังหวัดไหนซื้อเยอะสุด
ก็ส่วนมากที่มาเที่ยวก็น่าจะเป็นเขตปริมณฑลคือกรุงเทพครับผม
ยอดขายมากสุด ครับกรุงเทพและปริมณฑลคนเมืองชล นครปฐมอะไรแบบนี้เนาะรอบๆกรุงเทพครับ
ครับผม ก็
คนต่างชาติไม่ค่อยซื้อเหรอครับ
ซื้อนะครับผมถ้ามาก็ซื้อไปอยู่
เป็นฝรั่งหรือเอเชียมากกว่ากัน
ส่วนมากจะเป็นเอเชียครับผม
ครับเป็นเอเชีย
ครับผม จบแล้วครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ที่กลุ่ม6นะคะจะขายไอศครีม homemade ค่ะ
ไอศกรีม homemade เลย
ใช่ค่ะ
นี่แตกต่างกับเจ้าอื่นมาก
คือเอาสินค้าที่ทุกกลุ่มมีอะค่ะมาขายมาแปรรูปเป็นไอศครีม
ครับ มาแปรรูปเป็นไอศกรีม
ใช่ค่ะ
อันนี้ขายอยู่แล้วไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เออ กำลังด้นสดวันนี้ด้นสด
ได้ไอเดียใช่ค่ะ ก็คือ กลุ่มนี้มีอะโวคาโดใช่ไหมคะก็มาแปรรูปเป็นทางแต่ว่าเราจะเน้น
ครับ
main หลักเป็นไอศครีมแต่ว่าจะเสริมเป็นสมูทตี้นะคะ
ครับ
ค่ะ จะเป็นพวกผลไม้ตามฤดูกาลแล้วก็ผลไม้ที่หาได้ทั่วไป แล้วก็จะมีชากาแฟอย่างเงี้ยมาเสริมอะค่ะ
ครับทำไมคิดถึงเป็นไอติมครับทำไมเป็นไอศกรีม
ไอศครีมคือมันเข้าถึงกลุ่มคนง่ายอะค่ะ
ครับ
อย่างเช่นว่าแบบถ้าเป็นน้ำนี่คือจะมีเฉพาะบางส่วนมีแต่ถ้าไอศครีมก็คือเป็นทั้งแบบเด็กนักเรียนนักศึกษาแล้วก็เป็นครอบครัวก็ได้อะค่ะ
ครับ
ค่ะอย่างคิดถึง Swensen's นะคะที่เราไป
คิดถึงสเวนเซ่นเลยโอ้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็คุณค่าที่นำเสนอก็คือ เป็นสินค้าที่หาได้ง่ายค่ะ
ครับ
แต่ว่านำมาเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับตัวสินค้า
ไอศกรีมนี่ขายดีหน้าไหนครับ
เป็นหน้าร้อนค่ะ
หน้าร้อนนะครับหน้าร้อนคือเดือน
เนี่ยค่ะตั้งแต่มีนาเมษาเป็นต้นไปก็จะขายดีแล้วค่ะ
มีนาเมษาพฤษภานะครับ
ค่ะ
ขายได้ไกลด้วยเนาะถ้าเรามีตู้แช่
ใช่ค่ะแล้วก็
แต่ค่าตู้แช่มันก็โหดแต่เราไปขายนู่นเลยภูเก็ตยังได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ขายทะเลยังได้เลยเนาะครับ
แล้วก็ ความสัมพันธ์กับลูกค้าคือจะเป็นการบริการส่งและในดอยนะคะแล้วก็จะมีการส่งออนไลน์ผ่านบริษัทที่ใส่ตู้แช่แข็งนะคะ
ครับ ครับรู้ยี่ห้อไหมครับ
ค่ะแล้วก็ ค่ะ
รู้จักขนส่งที่มีตู้แช่ไหมครับ
ตอนนี้ที่สั่งมาจะเป็นนิ่มอะค่ะนิ่มซี่แสง
นิ่ม โอเคเท่าที่อาจารย์ได้ยินคือนิ่มกับ SCG Yamato เนาะ ครับของกรมพุทธ
SCG ยังไม่ได้เจอค่ะ
เราครับ
ค่ะ
เขาจะมีไอตู้แช่ครับที่เหมือนอ๋ออาจจะยังไม่มาที่นี่หรือยังไงแต่กำลัง
ค่ะเห็นแต่นิ่มซี่แสงมันนิ่มซี่สิงมาส่งค่ะ
ครับ
แล้วก็ช่องทางติดต่อจะเป็นเพจ Facebook แล้วก็เป็นออนไลน์ตามบัตรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็กลุ่มลูกค้า
มีรสอะไรบ้างเอ่ย
รสหลักๆก็คือจะเป็นพวกเชอร์รี่ค่ะเชอร์รี่ดอยที่หาได้ตามทั่วไปนะคะลูกหม่อน
เชอร์รี่ ลูกหม่อน
ค่ะรสจะเป็นรสชาเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะชาเขียวชาไทยที่หาได้ตามดอยนะคะอะโวคาโดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จะเสริมพวกช็อกโกแลตวานิลาตามที่
ขายดี
ความนิยมค่ะ
รสขายดี
ค่ะ
เอาไปส่งไผ่ทองดีไหม ไอติมรถเข็นไผ่ทองทั่วประเทศไทย
ไผ่ทองนี่เขาดังไอติมมะพร้าวค่ะ
ใช่นะไผ่ทองเขาราคาถูกนะครับเขา
กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะส่วนมากก็จะเป็นแบบเด็กๆหรือว่าเป็นครอบครัวค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคดีมากเลยครับ โอ้ยอย่างนี้ก็เก่งกันมากแล้วนะครับมีความสามารถในการนำเสนอระดับดีแล้วเดี๋ยวต้องบอกผู้ใหญ่แล้วบอกว่า เกมพิตตี้ไปขายของต่างประเทศได้ละ นะเริ่มที่ซาอุดีไหมกำลังเปิดประเทศอยู่เลย เอาไหมนะครับก็ดีนะครับมีความแตกต่างกันนะครับมีความเหมือนกันแล้วก็ไม่แข่งกันนะครับแล้วก็เริ่มคิดเห็นหลายกลุ่มนี่เริ่มมีจุดประสงค์ในการกินแล้วว่าแบบกินที่แตกต่างกันเนี่ยเป็นยังไงหรือว่าการอะไรนะเคลมว่าคุณภาพของเราดูจากความสะอาดใช่ไหมคือเขามองจากอะไรเพราะว่า ไอเขามาซื้อเขาไม่ได้อยู่กับเราทุกวันทุกวันรู้ว่าเราทำดีไม่ดี แต่ว่ากระบวนการที่เขาสัมผัสได้เนี่ยนะมันสำคัญนะครับที่จะอธิบายได้นะครับ เวลาคงจะพอสมควรก่อนจะจบนะครับ ผมจะฝากเรื่องนี้เอาไว้อย่างหนึ่งทำไมถึงมาแกล้งให้